สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์พลนะคะวันนี้เราก็จะมาประชาสัมพันธ์ในส่วนของงานประกวดพระเครื่องก่อนนะคะ
ครับ
ในส่วนของงานเราที่อีกสามเดือนกว่า
หลัง
หลังกฐิน
หลัง
หลัง
ปิด
หลังกฐินนะคะ หลังเดือนตุลานะคะ ก็ในงานงานเราเนี่ยจัดในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะคะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบหก แล้วนะคะ ก็ถ้ายังไงเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่สนใจในส่วนของเรื่องพระเครื่องนะคะ ทุกแขนงทุกสายนะคะ เข้ามาร่วมงานประกวดพระเครื่องได้นะคะ เรามีตั้งแต่สมเด็จหลวงปู่ทวด
อืม
หลวงปู่ทิม เหรียญคณาจารย์นะคะ เครื่องรางของขลัง ปิดตา
พระกริ่งพระ
พระกิ่ง กิ่งปวเรศ กิ่งทุก
ครับ
ทุกสายนะคะ ก็เข้ามาเช็ค เข้ามาตรวจ เข้ามาประกวดกันได้นะคะ ถ้าใครมีพระสวยๆเนาะ
ครับ
ก็เข้ามาศึกษาหาความรู้ในงานเรามีพร้อมทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง หรือใครสนใจที่จะเช่าหาในส่วนของพระเครื่อง เราก็มีโต๊ะแดงให้ในงาน
โต๊ะแดงค่าเช่าเท่าไหร่
สามร้อยบาทค่าขนม
สามร้อย
<laughs> เราก็ถือว่าทุกอย่างก็เป็นมิตรดีต่อกันเนาะเราก็ช่วยซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ
ในงานของเรา
ก็เห็นเห็นบอกว่าบางเจ้าก็ขายได้หลายหมื่นนะ
ขายดีจนเทน้ำเทท่า <laughs> จนเจ้าของงานอิจฉาบางทีอ่ะขายกันนะ ก็สนุกสนานนะคะ
ครับ
ในงานมันมีหลายๆอย่าง ถ้าใครไม่เคยเปิดหูเปิดตาเนี่ย อยู่บ้านนั่งอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ มันเหงานะ
มันเป็นลักษณะของงานที่ในเชิงสายอนุรักษ์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าเขาก็เชื่อในสายอนุรักษ์แบบนี้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวก
ใช่
แผงพระก็
เขาก็เข้ามาร่วมเยอะ
ก็ค้าขายได้เยอะนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็มันก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่เล่นพระสายอนุรักษ์นะคะไม่ใช่เฉพาะสายอนุรักษ์อย่างเดียวสายสายห้างเขาก็เข้ามาร่วมงานกับเราเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็พระพระสายห้างส่วนมากก็เอาตามแผง
เอาจากสายอนุรักษ์เนี่ยแหละไปขึ้นห้าง
ครับ
<laughs> ก็ยังไงก็ลองเข้ามาเปิดหูเปิดตากันดูนะคะ พวก เอฟ ซี หน้าใหม่ๆที่อยากรู้ว่าพระที่เราถืออยู่ ที่เราไปเก็บตามแผงต่างๆเนี่ยว่าแท้ทันหรือเปล่าเนี่ยก็เข้ามาเช็คหากันได้ในงานนะคะ
ครับ ครับ
ถ้ายังไงก็ติดต่อหาน้องกันได้นะคะ ในส่วนของใบเซอร์หนังสือนะคะ ก็หนังสือเนี่ยอีกสักนิดนึง เดี๋ยวกันจะประกาศให้ทราบนะคะว่าเสร็จวันที่เท่าไหร่ใช่ใช่ค่ะ
ครั้งที่แล้วเหรอฮะ
ของครั้งที่สิบห้า ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มเริ่มเริ่มเพราะเพิ่งจะว่าง
ในหนังสือนี่มีพระอะไรลงบ้าง
คือหนังสือเนี่ยพระที่เข้าประกวดทั้งหมดนะคะ ทั้งติดรางวัลและไม่ติดรางวัล
อืม
กันจะลงในส่วนของโฆษณาให้ฟรี อันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่หนังสือเนี่ยเราขายเล่มละสองร้อยห้าสิบบาทแต่หนังสือเนี่ยมันกระจายไปทั่ว
เอา ใต้ใต้รูปพระก็มีชื่อเจ้าของมีเบอร์โทร
สารทิศ มีชื่อมีเบอร์โทรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ
อ๋อ
ถ้ายังไงก็ถ้าใครสนใจจะลงโฆษณาก็แจ้งแจ้งได้นะคะ ราคามิตรภาพ
คือพระที่ลงไว้เนี่ย บางคนก็ชอบไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
บางคนอาจจะไม่ชอบ องค์ที่หนึ่ง
อืมก็ชอบ
แต่ชอบไปองค์อื่นอย่างเงี้ย
องค์ องค์ติดรางวัลที่ห้าอะไรเงี้ยแล้วแต่คือติดต่อคุยกับเจ้าของได้ด้วยตัวเองไม่ได้ผ่านทางชมรมทางชมรมไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไรนะคะแค่เก็บค่าหนังสืออย่างเดียวอันนี้เราโปรโมชั่นเออเราฟรีให้กับ
อย่างเงี้ย ครับ ครับ
เอฟ ซี อยู่แล้วนะคะก็อย่างทุกทุกครั้งเนี่ยการทำร้อยเล่ม ร้อยเล่มก็ถือว่าไม่น้อยนะคะในส่วนของยุคสมัยนี้หนังสือเราสีสันสวยงามคมชัดทุกอย่างนะคะก็ หมดไม่เหลือสักเล่มหนึ่งนะคะตอนนี้ก็มียอดจองมาเกินแล้วล่ะไม่รู้จะทำทันหรือ
โอเควันที่สามสิบ
สามสิบค่ะพฤศจิกาที่ไปรษณีย์หลังกฐิน
พฤศจิกายนหลัง หลัง หลังกฐิน
ใช่ค่ะที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะหลักสี่นะคะเดี๋ยววันนี้น้องกันก็ยังมีในส่วนของพระเครื่องที่จะมาให้กับ เอฟ ซี ได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะว่าถ้าใครมีพระแบบนี้เอาเข้ามางานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เป็นพระพิมพ์ไหนคะอาจารย์
ครับ พิมพ์เจ็ดชั้นเข่าตรง
อือฮึ
นะครับ เป็นพระที่มีการลงรักปิดทองล่องชาติ เราเห็นพระในในลักษณะแบบนี้ เป็นที่เข้าใจได้ว่าพระ เป็นพระที่ออกที่วัดระฆัง
อืม
แล้วก็ถูกนำมาปิดทองล่องชาติ
ทองทองสีแดงนี่มันไอ้รักสีแดงนี่
ครับ ครับ
เป็นรักเก่า
เป็นลงรักสีดำก่อนแล้วก็ล่องชาติสีแดง
อ๋อ อ๋อรองชาติสีแดงอ่าอ่าชอบจำศัพท์ตลอดเลย
แล้วก็ปิดทอง ถ้ารักจีนเนี่ยมันจะออกเป็นแดงแดงเหมือน
<laughs> ค้ำๆป่ะดำๆป่ะ
อ่าเหมือนสีของมะเหมี่ยวอ่ะสีของชมพู่มะเหมี่ยวนะฮะ
อ่าอ๋อ อ๋อชมพู่มะเดี่ยวจะค้ำๆหน่อย
อย่างองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้นเข่าตรง
อือหือ
เป็น พระที่จำลองพุทธพิมพ์มาจาก พระพุทธรูปยุคพระพุทธรูป
อ๋อยุคไอ้ปางอด
ปางทุกกริยา
ที่เขาเรียกปางอดอาหาร
นะ ครับคือพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญเพียรด้วยการอดอาหาร จนผอมจนเห็นกระดูกซี่โครง
กระดูกอือฮะ
นะฮะ หน้าท้องก็ไปติดกระดูกสันหลัง
อ่า
แต่ก็ไม่สำเร็จ ตอนหลังก็เปลี่ยน
มาเดินสายกลางแทน
เปลี่ยนเป็นพัฒนาเป็นการฝึกจิต
อือฮึ
นะครับ พระแบบนี้หาชมได้ยากนะฮะ เพราะว่า อาจจะเป็นเพราะในวงการเขาไม่นิยมเล่นกันหรือ
อ่า
วงการเขากีดกันพระสมพระสมเด็จ
พระสมเด็จ
หลายๆแบบเขาเล่นเฉพาะแบบเขา
พระพระของเราเขาเรียกพระนอกพิมพ์
ครับ แต่ความจริงเป็น สิ่งที่มีคุณค่านะฮะเป็นภูมิปัญญาของคนไทย
อืม
ที่มีการถนอมเนื้อพระไว้ พระลักษณะแบบนี้เป็นพระที่ทำให้เจ้าขุนมูลนาย คนชั้นสูง ชาวบ้านธรรมดาไม่มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอนะครับ พระองค์นี้ถูกเก็บในพื้นที่เปิดนะฮะสังเกตได้ ขาวๆแบบนี้เป็นความเก่าเป็นขี้ฝุ่น เอาไปเกาะจับติด ถ้าเป็นพระที่อยู่ในหีบเราจะไม่เห็น ผงขาวๆแบบนี้นะครับ ใครพบใครเจอพระที่มีลักษณะแบบนี้ ก็ เก็บนะฮะเพราะว่าเป็นสิ่งที่หายาก ความเก่าเราดูได้จากเส้นสายต่างๆนะฮะ พระที่มีอายุเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปี จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เห็น ถึงแม้จะมีการลงรักปิดทองล่องชาติไว้ แต่ก็ยังเห็นชัดเจนนะครับ อย่างเช่นเส้นของแขนนะฮะเห็นไหม มีเว้ามีเกี่ยวมีข้อมีความพลิ้ว ตรงกระดูกซี่โครงก็เช่นเดียวกัน พระแบบนี้นะที่มีการลงรักปิดทอง ในงานประกวดมีการแยก แยกเขาเรียกแยกอะไร
แยกพิมพ์
แยกแยกรายการให้
ใช่ค่ะ
ใครมีพระสมเด็จที่ไม่มีลงรักปิดทองก็มี รายการให้ประกวด
ใช่ใช่
มีพระที่มีการลงรักปิดทองแบบนี้ก็มีรายการ
มีรายการใช่ค่ะ
ให้ประกวด แยกกันไปนะครับ ท่านจะได้สบายใจ
ว่าพระของท่านอาจมีสิทธิ์ได้ติดรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็
ครับ
เราแยกรายการของเราแยกพิมพ์แยกหลวงนะคะ
ครับ ครับ
แต่ละพิมพ์เราก็มีถ้วยให้ นะ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เพราะไอ้นี่อย่างเดียว
อย่างพระกุวัสเตอร์ ก็คนมาส่งน้อยนะ ความจริงเป็นพระที่มีความงดงาม มีมวลสาร สำคัญที่คล้ายกับพระมวลสารที่ในวงการเขาเล่นหากัน แต่ คนไม่ค่อยจะ
คนไม่ค่อยรู้
คือในวงการเขากีดกันออก เขาไม่เอามาเล่นนะครับ
แต่ในส่วนของกุวัสตือเนี่ยในส่วนของสายห้างเนี่ยเขาเริ่มมีเข้ามาเล่นแล้วนะคะณตอนนี้ที่การเห็นเนาะเขาก็เริ่มมีสนใจในส่วนของกุ
คือเป็นพระที่มีทั้งความงดงาม
อือฮึ
แล้วก็มีมวลสารที่ชัดเจน
ชัดเจน
เนื้อหาก็มีลักษณะของการลงรักแล้วก็มีการลักหลุดออกไป นะฮะความเก่าชัดเจน
ชัดเจนพระชุดนี้มีประวัติชัดเจนด้วยนะคะในส่วนของพระกุวัสตือ
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเล่นมานานแล้วนะตั้งแต่ยังไม่ดังอ่ะ
ครับ
ถ้าในส่วนของกุวัสตือเนี่ยถ้าใครมีนะคะก็นำมา
เพราะว่าคู่แข่งน้อย
น้อย <laughs> ได้ด้วยแน่นอนอะไรเงี้ย
ครับ
อุ้ยรุนแรงอ่ะ
อันนี้ก็เป็นพระสมเด็จ พิมพ์เจ็ดชั้น เขาตรงนะครับ
อืม ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ
ก็ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน นะฮะ มีความเก่าของชาติที่ลงไว้ กระเทาะออกไปเป็นบางส่วน ความหนาเราเห็นชัดเจน ค่อนข้างจะหนารับชาติที่ลงไว้นะครับ ส่วนทองคำน่าจะปิดแต่ด้านหน้า อันนี้เป็นลักษณะของความเก่านะครับ ส่วนเนื้อหาถ้าเราจะดูจริงๆเนี่ย ก็สามารถซูมกล้องเข้าไปใกล้ได้นะครับ เราก็เห็นเนื้อหาที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แต่มวลสารต่างๆอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่า
อืม
มีสีแดงของชาติติดไว้
พระอ๋อของชาติติดอยู่ในเนื้อพระเลยนะคะอันนี้
ครับแล้วก็มีสีดำของลักติดไว้ด้วยนะครับ
อืม นี่ค่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของเบื้องต้นนะคะ ที่เราเอามาให้ชมนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าพระของท่าน เป็นแบบไหนก็นำมา อย่าเพิ่งใจร้อนนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีงาน เราจัดงานนะคะ ปีหนึ่งเราจัดแค่สามครั้งเอง
ครับ
นะคะ ก็เราไปเจอกันอีกทีหนึ่งในส่วนของสิ้นปีนี้แล้วนะคะ สิ้นปีหกแปดนะคะ น้องกันก็จัดงานครั้งที่สิบหกของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์
เราเราจัด จัดงานเพื่อความมาตรฐาน
ใช่ค่ะ แล้วก็
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หวังผลกำไรมากมายนะฮะ
ไม่ได้ ไม่หวังแค่จัดงานแต่ละครั้งแทบไม่ได้กำไรเท่าไหร่ เพราะว่า คนเยอะก็จริง ยอดเยอะก็จริงนะคะ แต่เงินที่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบ่งไปทำบุญปีหนึ่งเนี่ยพระเอ่อทางวัดที่เราไปร่วมทำบุญด้วยอ่ะ
ครับ
ก็มีเรื่องที่จะต้องใช้ตังค์ทุกรอบนะคะ ไม่ว่าเมื่อกลางปีก็ในส่วนของการสร้างสร้างพระนะคะ แล้วก็สร้างที่ครอบองค์พระองค์ใหญ่ สิ้นปีนี้เราก็จะไปเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยกฐินเนี่ยกันก็จะไปซ่อมเอ่อศาลาศาลาวัดนะคะ
อืม
เพราะว่าพอเราฝนตกทีเนี่ยก็น้ำท่วมหมดเลย นะ ก็งานของเราแต่ละครั้งนะก็มีจุดมุ่งหมายในการทำนะคะ
ครับ
ว่าเราจัดงานเพื่ออะไร เราก็เป็นการสืบทอดศาสนา ให้สืบไปในลูกหลานของเราเองนะคะ ถึงจะไกลนิดนึงพวกกันก็ไปนะคะ ถ้าใครว่างก็เดี๋ยวไปเจอกัน น้องกันเนี่ยจัดกฐินวันที่สิบหกตุลาเอ้ยสิบสอง สิบสอง สิบสามตุลานะคะ ก็ถ้ายังไงเรียนเชิญนะคะ ที่นครสวรรค์วัดเกรียงไกรเหนือ แต่หลังจากกฐินแล้วเราก็จะจัดกลับมาจัดงานประกวดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่สามสิบพฤศจิกาครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบหกของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์แล้วนะคะเรายืนมาได้ไกลขนาดนี้เราก็ต้องขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความมั่นใจไว้ใจกับชมรมเรามานานมากนะคะ ก็แปดปีเก้าปีแล้วเนาะ
ครับ
ที่เราอยู่ในวงการพระเครื่องมา โดยงานของเราเองแล้วก็งานของคนอื่นๆที่เราไปให้ความเชื่อเอเราไปจัดให้ในแต่ละครั้งนะคะ ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ในส่วนของครั้งนี้ปีนี้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย
อ๋อมีอาชีพรับจ้างจัดงานด้วยเหรอ
จัดงาน <laughs> ไม่ไม่ใช่อาชีพเขาขอความอนุเคราะห์มาให้ไปช่วย <laughs> กรรมการก็แล้วแต่เจ้าของงานไปจัดการกันเอาเอง
หมายความว่าหมายความว่ากรรมการ แล้วพนักงานเป็นของเรา
พนักงานเป็นของเราค่ะสามสิบชีวิต
การทำใบเซอร์ของเราการจัดรูปแบบในงานเป็นของเรา
ค่ะเป็นของเรา ก็เป็นของเราครึ่งนึงเป็นของเจ้าของงานครึ่งนึงแล้วแต่จะมาแดปให้มันลงตัวด้วยกัน
อืม
นะคะก็
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างคุยกันได้
ใช่ค่ะ เราคุยกันได้หมดนะคะ ให้มันจัดมาให้มันลงตัวแค่นั้นเองว่าเราจะออกมารูปแบบไหน เราปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะในส่วนงานประกวดเนาะมันก็ถ้ายังไงอ่ะเราฝากงานประกวดพระเครื่องด้วยนะคะงานดีมีมาตรฐานกรรมการเด่น นะคะในส่วนของอนุรักษ์พุทธศิลป์เนาะแล้วก็น้องไก่ก็ยังในส่วนของกล้องพันเอ็กซ์เครื่องตรวจมวลสารนะคะแล้วก็กรรมการที่ให้ความรู้ในส่วนของพระเครื่อง นะคะก็ยังเอาไปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพี่ๆเพื่อนๆที่เข้าร่วมงานทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง ก็เข้ามาได้เลยค่ะ
ครับ
นะคะและได้ฝากด้วยนะคะวันที่สามสิบพฤศจิกาเราเจอกันแน่นอนขอบคุณค่ะ
ครับ